Baiklah hadirin sekalian, maka majlis kita mempersilakan untuk orang muda atau generasi muda, disebutkan Haipat. Oleh itu kami mempersilakan saudara Suhaimi Lebesa. Dengan segala hormatnya kami mempersilakan ke pentas, dipersilakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. เรียนท่านวันมูฮัมหมัดนอมะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชาติว่าที่ผู้ลงสมัครกรรมการบริหารพรรค และสวัสดีพี่น้องชาวยะลาผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ทุกท่านครับ เมื่อพูดถึงคนรุ่นใหม่ ทำให้ผมย้อนนึกถึงเมื่อ3 ปีที่แล้วสมัยผมเป็นนักศึกษา ช่วงที่มีการชุมนุมใหญ่ที่กรุงเทพมหานคร ผมและเพื่อนนับพันคนรวมไปถึงประชาชน มุ่งหน้าจากถนนราชดำเนินเข้าสู่สนามหลวง วันนั้นวันที่ 19 กันยายนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศออกทางสื่อว่า นักศึกษาที่ออกมาชุมนุมระวังอนาคตดับ ผมขึ้นเวทีและตอบสวนพลเอกประยุทธ์ว่ามันดับตั้งแต่วันแรกที่คุณยึดอำนาจเข้ามาแล้ว ปรบมือครับให้กำลังใจหน่อย อนาคตของเรามืดบอดมองไม่เห็นหนทางวัยรุ่นเยาวชนคนหนุ่มสาว Orang pemuda-pemudi ni tak nampak jalan ni masa depan. หลังจากที่ลงเวทีในวันนั้นเนี่ย ความคิดความฝันของคนรุ่นใหม่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลง เรายังหวังว่าประเทศนี้จะมีประชาธิปไตยเรายังหวังว่าประเทศนี้จะมีผู้ปกครองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หลังจากนั้น หลายคนถูกดำเนินคดีหลายคนถูกจับกุมเข้าไปในเรือนจำรวมไปถึงผมด้วยผมโดนคดี2 คดีตำรวจมาที่บ้าน เอาหมาย มาแล้วก็ให้ผมไป รายงานตัวผมยังยืนยันว่าผมคือผู้บริสุทธิ์ สู้คดีอยู่ในชั้นศาล2 ปีท้ายที่สุดศาลตัดสินยกฟ้องไม่มีความผิด หลังจากนั้น ผมแอบไปถามนายตำรวจที่แจ้งความคดีผม ผมถามว่าพี่ ใครสั่งพี่มา แกบอกว่านายสั่งมา นายคนไหน นายข้างบน ถ้าบนสุดที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาผมไม่แปลกใจที่เขา ไปไล่จับนักศึกษาที่เขาไปไล่แจ้งความคดีที่เขาเอานักศึกษาเข้าคุกเพราะเขามีเซลล์สมองแค่ 84,000 เซลล์ คนอะไรไม่รู้ บอกว่าตัวเองมีเซลล์สมอง 84,000 เซลล์พอพรุ่งนี้บอกว่ามี 200,000 กว่าเซลล์คนอะไรไม่รู้ขาดขาดเกินเกินขาดขาดเกินเกิน bahasa Melayu orang kita panggil tu orang tak cukup. พี่น้องครับ อยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้คนรุ่นใหม่หลายคนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ลุกขึ้นมาต่อสู้ในครั้งนั้น เพราะเราอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ ในช่วงที่มีการชุมนุมใหญ่ที่หน้ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีในปี 2518 เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านที่ถูกทหารนาวิกโยธินฆ่าที่สะพานกต เขามีคนรุ่นใหม่ในยุคนั้นก็คือท่านอาริเปนอุตรสิงห์ ท่านมุกสุไลมานซึ่งทั้งสองคนนี้ก็มาอยู่พรรคประชาชาติ ผ่านไปในปี 2531 เกิดการชุมนุมใหญ่ที่หน้ามัสยิดกลางจังหวัดยะลาเพื่อเรียกร้องฮิญาบ ให้กับนักศึกษา ชุมนุมกันเช้าเย็นเช้าเย็นท้ายที่สุดรัฐบาลตอบรับข้อเสนอ ทำให้คนมาลายูมุสลิมเราสามารถที่จะคลุมฮิญาบในสถานที่ราชการได้สามารถที่จะคลุมฮิญาบ ในรั้วมหาวิทยาลัยได้สามารถที่จะคลุมฮิญาบในโรงเรียนตาดีกาได้ ก็มีสสหนุ่มณตอนนั้น ที่ออกมาผลักดันนั่นก็คือท่านวันมูฮัมหมัดดอมะทา เมื่อเราพูดถึง ความไม่เป็นธรรมเมื่อเราพูดถึงเรื่องสิทธิ บทเรียนหนึ่งที่คนมาลายูมุสลิมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราได้รับ จะเห็นได้ว่าสิทธิของเราเนี่ยไม่ได้มาโดยง่ายดายการคลุมฮิญาบใน โรงเรียนการคลุมฮิญาบตามหลักการศาสนาถูกต้องตามหลักการศาสนาเนี่ยไม่ได้มาโดยง่ายดาย เมื่อเราพูดถึงความไม่เป็นธรรมความอยุติธรรมวันนี้ เราต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมา ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่รัฐ มีอำนาจบาดใหญ่มหาศาลสามารถที่จะพกพาอาวุธไปในที่ต่างๆได้ เพราะอะไร เพราะมีกฎหมายพิเศษเพราะมีพรกฉุกเฉิน ที่ให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่รัฐได้เต็มที่ แม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรม เขายังไปแทรกแซง อย่าง ที่ผ่านมาคณากรเพียงชนะ ผู้พิพากษา ศาลยะลาท้ายที่สุดต้องยิงตัวตายเพื่อผดุงความยุติธรรม ยังมีมากกว่านั้น ล่าสุดเจ้าหน้าที่รัฐใช้กฎหมายพิเศษไปจับกุมนักศึกษาหญิง ซึ่งเป็นเด็กนักศึกษาที่มอ.ปัตตานี ขับรถ8คันไปประมาณตี 4ไปควบคุมตัว ที่ จารุแล้วก็พาไปที่โรงพัก ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ บ้านเราถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นร้ายแรงดังนั้นพรรคประชาชาติ ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นรัฐบาลจะเสนอยกเลิกกฎหมายพิเศษยกเลิกกฎอัยการศึกและบังคับใช้กฎหมายทั่วไปเหมือนกับจังหวัดอื่นๆ พอกันทีเราอยู่กับอะไรที่มันเป็นพิเศษมาหลายปีแล้วคนในพื้นที่3จังหวัดเราต้องการความปกติ กลับมา นอกจากเรื่องความไม่เป็นธรรมรองลงมาสิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่พูดก็ไม่ได้นั่นก็คือเรื่องยาเสพติด ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรา ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาอันดับต้นๆของประเทศ เยาวชนติดยาไม่เรียนหนังสือยิ่งปลดกัญชาให้เสรียิ่งหนักเข้าไปอีก ในวันนี้ ขายกัญชากันเต็มเลยริมถนนขายใบกระท่อมกันเต็มเลยริมถนน หน้าตลาดหน้าเซเว่น แม้กระทั่งหน้ามัสยิดบางพื้นที่ก็ยังมีขาย Pemuda-pemudi kita hok nak naik hati jadi tok ime, jadi tok kotek, jadi tok bila dalam masjid tu kita bime. Sikit lagi ni kita bime kata kita nak boleh tok ime hok apa hanyu. Orang jadi makmum ni pening lah sikit lagi. Hok ni kita bime pemuda kita dalam masa depan. หลังจากปลดกัญชาได้ไม่นาน มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง เด็กประถมแอบนำกัญชามาพีซกันในโรงเรียน ท้ายที่สุดต้องหามส่งโรงพยาบาล นี่นะครับที่เขาบอกว่ามีรัฐมนตรีโง่เราจะตายกันหมด พี่น้องครับ นอกจากเรื่องยาเสพติดสิ่งที่เยาวชนสิ่งที่คนรุ่นใหม่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราใฝ่ฝัน เราอยากจะเห็นคนทุกคนในพื้นที่3จังหวัดได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน วันนี้เพื่อนของผมและเพื่อนของคนหนุ่มสาวหลายคนในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยเราต้องการเรียนมหาวิทยาลัย หลายคนต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาเพราะว่าเรียนจบมัธยมแล้วไม่มีทุนที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัยเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก ถ้าจะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยก็ต้องกู้หนี้ยืมสินก็ต้องกู้กยศ พอเรียนจบปั๊บเนี่ยก็มีหนี้ติดตัวงานทำก็ยากลำบากในพื้นที่3จังหวัด แล้วดอกเบี้ยของหนี้กยศยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา7%นะฮะ พรรคประชาชาติเป็นพรรคหนึ่งที่สู้กันในสภาผู้แทนราษฎรไม่ให้มีดอกเบี้ยไม่ให้มีเบี้ยปรับ ท้ายที่สุดรู้ไหมว่ามันไปติดที่ใคร มันไปติดที่สวที่ประยุทธ์แต่งตั้งมาเขาไม่ยอม ไม่ให้ดอกเบี้ย 0% ยังติดอยู่1%ถ้าพรรคประชาชาติเป็นรัฐบาลในครั้งหน้า เราจะล้างหนี้กยศ เด็กนักเรียนเด็กนักศึกษาจะเรียนฟรีตั้งแต่ เกิดจนกระทั่งถึงป.ตรี อินชาอัลลอฮ์เราทำได้ครับ พรรคฝั่งรัฐบาลบอกว่า คุณจะล้างหนี้ได้ยังไงทำไมจะล้างหนี้ไม่ได้ ในเมื่อคุณเนี่ยล้างหนี้ให้เจ้าสัวได้จะล้างหนี้ให้กับนักศึกษาคนที่เป็นอนาคตของชาติทำไมจะไม่ได้ Hari ini kita kena kecek betul-betul, jangan takut. Sebab apa? Sebab pemuda-pemudi mau kita ni nak naik gati. Pak ayah-ayah duduk sini. Ada pepatah Melayu kata ini, kayu patah hilang berganti. Hak ni di segi การศึกษา kita kena belawai. Yang terakhir, saya pergi di wong tok tiang, wong แลกเปลี่ยน banyak มหาวิทยาลัย belum pada ni. ไปถามนิสิตนักศึกษาคนที่มีความคิดความฝันพอนอ Tengok kedamaian dalam tiga wilayah. อยากเห็นสันติภาพใน3จังหวัด Lepas tu กลุ่มนี้เนี่ยติดตามการเจรจาสันติภาพdalam kita. Hari ini ni ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา ต้องคุยอย่างตรงไปตรงมา กระบวนการสันติภาพอุมกิโต hari ini ni pihak hang nung kecek dengan pihak กลุ่มผู้เห็นต่างdi Malaysia. Jok yang พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา masuk mari dah ni, kidok เจรจา di Malaysia nak tahun. Tapi ไม่เคยมาอัปเดตให้ประชาชนในพื้นที่รับรู้เลยว่าคุณไปคุยกันเรื่องอะไร งบประมาณเทลงมา3จังหวัดเยอะมาก แต่เหตุการณ์ก็ยังตุมตามตุมตามตุมตามเกิดขึ้น ปาร์ตี้ประชาชาติadaข้อเสนอต้องเปลี่ยนรูปแบบการพูดคุย จากคุยกัน ที่ต่างประเทศต้องผ่านกระบวนการรัฐสภาให้ผู้แทนของเรา เข้าไปคุยเข้าไปเจรจาเข้าไปแก้ปัญหาเพราะไม่มีใครเข้าใจปัญหาในพื้นที่เท่ากับคนในพื้นที่ครับ สุดท้ายนี้ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันจะทำไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าพวกเราที่อยู่ตรงนี้ไม่หันมาสนใจการเมือง สิ่งที่อยากจะเห็นคนในพื้นที่3จังหวัดเนี่ย ทำมากที่สุดในฐานะที่เป็นเยาวชนคนหนุ่มสาว เราเลือกผู้แทนเราต้องตรวจสอบการทำงานว่าสิ่งที่เขาพูดว่าสิ่งที่เขา สัญญาไว้กับประชาชนเนี่ยเขาสามารถทำได้หรือไม่ ฉะนั้นเราต้องหันมาสนใจการเมืองถ้าเราไม่สนใจการเมือง เราจะได้นักการเมืองที่ไม่สนใจประชาชน Ada setempat sosok ataupun putih rakyat ni pilih. Dalam tiga wilayah kita ni, alhamdulillah, lepas mari dah ni kita boleh putih Islam saja tiga wilayah. เราได้ผู้แทนมุสลิมหมดเลยทั้ง12เขต tapi ผู้แทนว่า ada semangat untuk nak perjuangan ni, untuk nak lawan ni. Wiko orang partai tu ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง Honing lah saya พูดง่ายๆkata bukan kata di agama, waktu duduk di parti. Ada putih belah le ke belah le kokpo. ผมในฐานะคนรุ่นใหม่เราต้องการผู้แทนที่มีศักยภาพเราต้องการผู้แทนที่มีความสามารถเราต้องการผู้แทนที่สามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับคนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราAda masalah banyak masalah kita nak uka, kita nakผู้แทนadaจิตวิญญาณ kita nakผู้แทนadaอุดมการณ์ต่อเสผู้แทนเขา maki hasil rakyat tapi tak ada warna mu. Belum ada ning geno boleh berayu boleh duk lama sampai lapan hang. Nak royak masa ringkas-ringkas sebab saya <laughs> masa sikit.
Sebab ada ผู้แทน rumah kita banyak parti. Parti ภูมิใจไทย kecek betul-betul belum ada ni yang tak say Prayut Chan-o-cha. Tapi pun masuk dalam สภา tukar lidah jadi pelik. Royak kata ni, พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา lepas pada tu akit tangan wi Prayut semua. Lepas pada ni, kita nak deno ผู้แทน hok ni. Kita nak deno ผู้แทน hok tak ada jaga amanah. Milih masa depan, kita nak deno yo dalam คูหาเลือกตั้ง เอาให้ประชาชาติแลนด์สไลด์ไปเลย Akhir ni, keharapan saya ni kepada pemuda-pemudi hok mari semua kalau ada dalam tempat ประชุม hari ni, sanggup ajak hok kita semua ni, kita mari jual kali. เราต้องเดินไปด้วยกัน Ayah kita dan ผู้แทน kita wak rumah dah wi kok puak kita dalam tiga wilayah. Parti ก้าวไกล namo yo royak dah ไกล มันอยู่กรุงเทพ Parti Ummah, parti hok rumah kita, Reno kita tak masuk bilik. Hari ni pemuda-pemudi di kampung semua hok hari ni hok jadi ตัวแทน Ini ada dalam tempat ประชุม Kita kena mari cabut tangan, pegang tangan, berjuang kali. พรรคนี้ไม่ใช่พรรคของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นพรรคของพวกเราทุกคน ถึงเวลาแล้วที่เยาวชนคนหนุ่มสาว จะต้องเดินไปด้วยกัน Kita nak jaga ugamo, kita nak jaga bangsa, kita nak jaga tanah air, dan kita nak jaga masyarakat kita, satu ummah, insya-Allah akan berjaya. Takbir! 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 Sekian, terima kasih.